ยียินเนืองหรือว่าเยยินหน่องนะครับโอ้โห
แม่อย่าไปรับเยอะครับ โอ้โหต้องระวังครับ แม่มีอาการไม่ดีแล้วครับโดนแข้งซ้ายโดนหมัดเข้าไป
ต้นเลยครับจียินเนืองโอ้โหเตะตัดขาครับ
โอ้ย
แม่มีอาการเจ็บครับพยายามสวนก็ปั้นเลยครับทางด้านของเพชรด้ามขวาน
โอ้โหไม่ให้หายใจครับยีนะครับเพชรดำขวานตั้งหลักได้แล้ว พยายามจะสาดแข้งนะครับยียินเนืองลุยแหลกครับโอ้ยน่ากลัวเหลือเกินครับโอ้โหแกใจร้อนจริงๆครับยียินเนืองเอาครับคู่เดือดอีกคู่หนึ่ง
แม่ดูรูปดูทรงไม่น่าจะครบยกครับดูครับดูสับกันแต่ละทีดูต่อยกันแต่ละครั้งโอ้โหกล่าวถึงเลือดถึงเนื้อครับแข้งขวามาเลยครับยียินเนือง โอ้โหมาที่โอ้
โอ้
ยหมัดขวาก็เต็มๆครับลูกนี้
ย โดนขวาเต็มเต็ม
นี่ครับพยายามออกแข้งสกัดครับแต่ว่าหมัดโอ้โหลอดกาดครับเต็มๆครับ ครึ่งปากครึ่งจมูกครับ
ก็พยายามสู้เต็มที่แล้วครับเพชรดำขวาน นี่ครับเผลอไม่ได้จริงๆครับ พยายามจะกัดฟันเตะนะครับแต่ว่านี่ครับหมัดทะลุกาดไปเลยครับ แม่แตกด้วยครับข้อสำคัญกลางศีรษะครับ โอ้โหกดด้วยขวาครับ เอาครับ นับสิบไปเลยครับที Knockout นะครับ เค โอ ไปเลย